เอาละครับก็กราบกราบสวัสดีกับท่านผู้ชมที่เหลือกันครับวันนี้ผมมีสิทธิ์จะมาเล่นเกม Pokemon Light Platinum part ที่ ห้าห้าแล้วนะครับห้านะ <laughs> เอาละมาหลังจากที่ตียิมห้าไอยยิมสี่เสร็จแล้วนะ ผม ผมจะบอกให้ครับว่ายิมสี่จะมายังไงนะครับเพราะว่ากดหยุดอัดระหว่างการตียิมนะ ก็ช่างมันเถอะนะครับเอาละครับให้เราเดินเดี๋ยวผมจะเดินขึ้นไปด้านบนครับ ท่านผู้ชมผมมองทางไว้ดีๆกันนะครับ เดินมาทางนี้ครับคุยกับผู้หญิงคนนี้ครับถ้าเกิดใครมีปิกาจูนะเขาจะให้ไลท์บอลนะครับ โอเคนะครับ ก็เดินขึ้นมาเลยนะครับผมยังไม่ถึงเลย นี่ครับเดินขึ้นมา จนมาถึงตรงนี้ครับเราสไลด์ครับ ซึ่งเราสไลด์นะครับจะเอาได้จากคนนี้ครับ คนนั้นนะครับแล้วก็จะมีหัวหน้าทีมเขาของยิมสี่อยู่นะครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับ กดคุยนะครับกดคุยคุยกับหัวหน้ายิมพอคุยเสร็จนะครับ ก็ให้เราเดินลงมาหลังสะพานเราสไลด์ได้เลยครับ ก็ระหว่างทางการเดินมาฝั่งขวาของยิม ก็ไม่ต้องมีอะไรมากครับก็เดินลงมาครับมาถึงเจอฝั่งขวานี้นะครับ แล้วก็มาทางนี้ทางนี้ นี่ แล้วก็ผ่านหลักสไลด์อิ๊บง่ายแล้วก็ผ่านแล้ว ระหว่างนี้ใครอยากจับก็ไม่ก็ได้นะครับผมไม่จับ เพราะว่าเปลืองบอล บอลมีอยู่แค่นั้น คิดดูดิ อัตราบอลหนึ่งลูก เดี๋ยวผมจะต้องเก็บพยายามเก็บของเอาไว้พยายามอย่าไม่ใช้อ่ะ ง่ายๆ เพราะว่าเดี๋ยวตอนจบเกมอ่ะผมไม่บอกว่าต้องทำไง ง่าย เดี๋ยวพอดิจิทัลเลเวลร้อยเดี๋ยวผมอ่ะส่วน puzzle ยิมนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้ เดินทางเดินเข้ามาครับเดินอย่างนี้ครับ เดินอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะเจออย่างนี้นะครับ อย่างนี้ครับเดินตรงมาครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับเดินขึ้นตรงนี้ครับก็จะเจอกับหัวหน้ายิมครับเราก็สู้กับเขาครับ ชนะเสร็จแล้วใช่ไหม ก็มาทางนี้ก็ทางนี้ ออกมานอกยิมนะ งั้นให้เราไปที่ tower ตรงนี้ครับ นี่ครับวาตารุมาแล้ว อันนี้ก็คือวาตารุครับใครๆดูเขาก็ดูออกครับถึงแม้มันจะไม่มีชื่อในเกมนะครับ นะอืมผมรู้เลยนะ เออขออภัยนะครับขออนุญาตหาวโหตื่นตั้งแต่ตีสี่นะครับเฮ้ยนี่มันโฮโฮกับลูเกียนะครับผมยังไม่ได้เล่นฝั่งนี้ครับ นี่กูเจอโปเกมอนระหว่างทาง ที่เลเซอร์เฮ้ยโค้ดโค้ดน่าจับเว้ยน่าจับ เดี๋ยวค่อยมาจับเดี๋ยวเราไปซื้อคอนกัน เดี๋ยวเรา ขอไปที่นี้เสร็จก่อน อ้าวไม่มี repel เสียดายชิบหาย เนี่ยมี item อยู่แค่นี้ครับเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ้ยอ้าว เอ๊ะเรามี revive ปะวะ เฮ้ยมีมีมีเดี๋ยวแพ้ปุ๊บจะชุบ revive ขึ้นมา เนี่ยมันเหมือนแบบว่าอะไรอะโปเกมอนตกอยู่ถักโปเกมอนทาวเวอร์ ในภาคไฟเลสอะอารมณ์มันเหมือน อารมณ์โคตรเหมือนอะ ตัวสิบแปด
เอ้ยเดี๋ยวผมไปซื้อบอลเลยดีกว่ามั้ง
หน้าท่าก็จะเป็นไงแต่ดีเออ เดี๋ยวก็จะได้มาสองโตนะครับเดี๋ยวผมจะได้ปั้นทีมไปตีเวอร์แชมเปี้ยนลีกโคตรกากนะครับ แต่บางทีผมจะแบบว่า
จบเกมนี้ไงเดี๋ยวผมจะลงไอดอลตัวเดียวก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยปั้นทีมไปตบไอไอไอเวิร์แชมเปี้ยนลีกนะครับ
ในลีกที่สามของเรานั่นเองนะ เฮ้ยจับไปดีเว้ยเอาสัตว์ ไม่แผนดาบวันไหนวะ ยี่สิบสามโล ซื้อแค่แค่ ค่าอยู่ก็พอละ โอเค ที่เหลือนะเอาดีไว้ <laughs> เอาดีไว้จบครับ เกมนี้มันถึงจุดจักหมดอะ เดี๋ยวจะ นี่คือหนึ่งเทคนิคการจับที่ของผมนะถ้ากดท่านผู้ชมนะสำหรับไมบอยที่แบบว่า เป็นของซื้อนะครับที่ผมมีนะครับก็ให้กดเซฟนะครับกดใช้บอลนะครับ นี่ติดตรงนี้ แล้วใครที่บอกว่า เฮ้ยจักไม่ติดเว้ยก็กดโหลดนะครับแล้วกดแตะไปที่เซฟล่าสุดของท่านผู้ชมนะ
ท่านผู้ชมนะครับ
ท่านผู้ชมก็จะได้เซฟในแบบว่าใช้ไรกว่าเดิมนะแฮ่
มาต่อกันเลย มาลุยฮึบ
อุ้ยแท็กไม่ตายสัตว์ไรชิบหายเลยท่าไบค์เนี่ย หกสิบนะเฮ้ยไอ้สัตว์ เออว่ะกูไม่ได้ฮิวด้วยว่ะกูไปซื้อบอลแล้วกูเข้ามาเลย ว่าแล้วทำไมมันแรงจัง
เออ เดี๋ยวอย่างนี้เฉยเลย
อืม อืมยังไงต่อวะ เรากดรีแท็กไปเรื่อยๆ
คุยแท็กไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยเดี๋ยวเทมเทมเทมไอเทมเทม โอเคโอเค
โอ้โหกับลูกเกียร์ใช่ไหมเนี่ย ว่าแท็กไปเรื่อยๆนะ นานมากเออมามามา
ถ้าเกิดไอดอนตายอ่ะด้วยท่าด้วย
ท่าท่าที่ท่าที่ได้มีอ่ะ กูมีสองท่ามันเลยเลยเลย มันเป็นสองท่าเนี่ยสามท่าดิ
อย่างเลยก็ทีเดียวตายทีเดียวตายต้องจากการ
เจอ
เจอท่าทีเดียว
เจอแต่กดเต็มเวอร์
นอกจาก
แต่ถ้าท่าท่าเนี่ยมันหมดจริงๆอ่ะ
นี่มา
อืมโอ้ยกระจอก ชิบหายแล้วคอยฟิวอีก โอ้ ตายบายบาย
อันนี้อันนี้นี่ ถ้าไม่ตายนะ
ผมผมชอบคนใช้ท่าไม่ตายนะ สุดยอดรีไว ครับ เพื่อจะได้อีกนะ คุยแท็กไปจบเลยให้หมดเลยเกม เกมมีไหมไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี ที่ที่ทำเป็น power แทนก็ได้
ไปเดี๋ยวเราก่อนก่อนที่จะกดเฟซบุ๊กกด Ember ก่อน แล้วค่อยไปใช้ท่าพ่นไฟใหญ่เนาะเอาพ่นไฟปกติพ่นไฟเล็กก็พ่น พ่นไฟเล็กก่อนนะอ้าว เจ็ดเค จัดมา Ember โอ้ยสี่สิบกระจอกกระจอก แพ็กกี้ Ember ไม่ตาย Flamethrower ชิบหายไม่ตาย Flamethrower Flamethrower เออตายตาย อูบิดอูบิด Flamethrower ที่เราตาย อืมอันนี้บอกว่าอะอะอะไรเนี่ย ฮะลูเกีย ลูเกีย
โอ้ยว่ะ เฮ้ยลูเกียโอ้โห มันสู้กันเหรอ อาซูปากเหม็นมาก ปิดท้ายด้วยอาเซนะครับอ่ะมาพอดีเลย นิว <laughs> ครับจากนั้นเราก็ทำการผ่านเมืองไปได้เลยนะครับผ่านได้เลยนะ อ่ะมาผมจะบอกให้ว่าทำไมเราต้องไปที่นั่นก่อนนะเพราะว่าทางที่เราจะผ่านไป มันจะ
ไม่ผ่านนะครับมันจะไม่ไม่ให้ผ่าน มันจะมีเหมือนช่างซ่อมสะพาน กวางอยู่ครับผ่านผ่านไม่ได้ ผมเลยต้องไปจุดนั้นนะครับ โอ้ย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 ปวดหลัง โอ้ยขาขาเย็น น้ำกดฟรีแท็กไปได้เลยอย่างเงี้ยครับ อืม มา part นี้ยังไม่ยาวเท่าไหร่สองยิบได้ไหม อ๋อเพราะว่าเกิดข้อผิดพลาดเยอะมากเผลอกดลืมกดปุ่มหยุดอัดเผลอเปิดยังลืมเปิดไม่ไฟสปิน สิบห้าดอกต่อมีสองห้า วีแท็กผมไม่ชอบฟาดไฟสปินไหมขังก็จริงแต่เออเดี๋ยวนะ เมื่อกี้อะไรวะ ช่างแม่ง คุยแท็กไปนะครับ กดคุยแท็กไป คุยแท็กสองทีตายนะครับสามทีตายนะฮะ ไอ้นี่ไม่ทำว่าทำอะไร นะหูอัพบิ๊กกระเป๋านะ นี่นะ กระเป๋าอะไรไม่มีนักเก็ตแล้วเว้ย มาดูสิ ไม่ได้จริงนึกว่ามันเป็นการบล็อกแบบใหม่ ถ้าเกิดเป็นบล็อกแบบใหม่ต้องรีบล้มซื้อหอยใหม่ไงเนี่ย แต่ยิ้มนู่นไง ตีแทงดาว
อุ้ยไอ้แท็กนะ ตีแท็กแล้ว
รีแท็กไปเรื่อยๆ
เฮ้ยอะไรอ่ะ ผมไม่รู้ใช่ไหม เออดาร์กยูบูดบูดแล้ว มีไอเทม มีอันตราบอล ไม่แพงแพง นี้ก็อืม เออ มีไอเทมหนึ่งที่แพงกว่านี้ที่ที่ขายขายหนึ่งหมื่น อืมนักเก็ต ขาย ขายห้าพันแต่ปกติแล้วถ้าเกิด ถ้าเกิดโปเกมอนเอามาขายเราจะขายหนึ่งหมื่นนะ กูเก็งกำไร
เออโคตรเก็งกำไรอ่ะ เออแม่งขายของโคตรแพงเลยแต่ต้องเก็งกำไรกู กูฮิวคนสุดท้ายอยู่ไหนวะ เพราะว่าไงมันก็ต้องใช้อยู่แล้ว โอ้ยฟรีแท็กไป easy easy สบายสบายอ่ามามา มันสู้เลย คุยเอ็กแท็ก คุยแท็ก เจ็บนะ คุยเอ็กแท็ก คุยเอ็กแท็กคุยแท็กเกียร์พาราไล มึงเอาพาราไลขายกูก่อนไปนี่นะ สัตว์เอ้ย พาราไล ไม่มียาแก้ซะด้วยเออใช่นี่ไง ไอ้แคนดี้ เก็บไปขายดีกว่า ไอ้ดำดาเวลไว้ เอาอะไรแคนดี้เก็บไปขายดีกว่า เปลือง ผมนี่เก็บอะไรได้ขายหมดอ่ะ เออถ้าเกิดเป็นเกมโปเกมอนที่อัพเวลอย่างเงี้ยนะ ขายหมดอะพูดเลยคือลงเลยแคนดี้ หรือว่าอัพเวลแบบว่าง่ายๆนะผมขายหมดเลยอะเออของที่มันจะอัพเวลอะ หรือว่าของที่แบบว่าไร้ค่าไร้ประโยชน์ขายหมดเลยอะ พวกโปรตีนโปรตีนเนี่ยกูเก็บแต่กูขายหมด มาแบบว่า กูเจอนะเว้ยกูเก็บกูขายหมดแม่งเลย อะไรอะเฮ้บาก้อนไออ๋อฉัน ฉันอยากจับบาก้อน คุยกับมันให้ก็ได้ เลฟินิตอาบาก้อนเอ่อเดี๋ยวลูกแบ็คเฮียโปเกมอน อะไรเรียกจับโปเกมอนมันได้แล้วเหรอ บาร์ก็เลเวลสี่สิบปะเตียบงูเนี่ยนะ อะไรขยับปีกไม่ได้ขยับปีกไม่ได้ ขยับปีกไม่ได้อุ้ยขยับ ขยับได้สักที Extreme Speed Flamethrower Extreme Speed ตายตายครับน้องเอ้ย พักตรงไหนว่ามีทางตีแตก แค่มันเก็บเวลซะหน่อย ไม่มีก็อดซะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็น เป็น ผลใต้ก่อนเนาะ อ่าแล้วเปลี่ยนเป็น จะได้นะครับมันต้องกด Extreme Speed กด Flamethrower ก็เวลสิบเอ็ดสิบเอ็ดเออเกือบพัฒนาล่างอะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ควรติด อี พี แชร์ให้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะผ่าน อี พี แชร์ครึ่งครั้ง ครึ่งหนึ่งเนาะ ก็ไม่ค่อยอยากติดให้เท่าไหร่หรอก เดี๋ยวค่อยไปติดตอน เออเกาะเกาะสองเนาะหรือลีกที่สองลีกที่สอง ภาษาบ้านๆที่อีสานนะเดี๋ยวค่อยติดให้นะตอนนี้จะได้แบบว่า วิวแม่งเกือบร้อยอ่ะผู้ภาคได้แบบอิสระท่านผู้ชมอ่ะจะต้องเลเวลร้อยแน่ๆผมมั่นใจเลยว่าต้องมันต้องเลเวลร้อยแน่ๆ ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่เปลี่ยนตัวแบบว่าเปลี่ยนตัวแบบว่าเช่น คืออย่างเช่นแบบว่าเอาผมถ้าเกิดว่าผมสมมติว่าผมจับคาริโอไม่ได้ใช่ไหม อ่าแล้วมันเลเวลยี่สิบเนี่ยแล้วผมมีลิซาดอนอะเลเวลยี่สิบเลเวลเอ้ยคิดตรงนี้เลเวล ทุยลิซาโดนะครับเลเวลยี่สิบเหมือนกันนะผมก็ให้มันแชร์ อี พี กันหายขึ้นหายขึ้นนะครับ อี พี มันจะไม่ไปนะครับเออ ทำให้แบบว่ามันจะอัพเวลช้าช้ามากๆนะครับทำให้ เลเวลต่อตัวละครในเกม อย่างเช่น เอ พี ซี ในเกมนะมันตามทันนะครับจนเราไม่สามารถสู้มันได้นะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้เก็บตัวเดียวอย่างผมดีกว่านะครับแล้วค่อยไปแชร์ อี พี กันทีหลังนะครับมันน่าจะง่ายกว่านะ แต่ภาคที่เขาแจก อี พี ให้อย่างพวกภาคซอสเออภาคซอสภาคชิวเนี่ย มันก็ดีนะเพราะว่า อี พี มัน เท่ากันแทบทุกตัวเออ มันหายบางตัวก็ร้อยสองร้อยสามร้อย นะแต่ว่าจะมีตัวที่เอาไปตีนะครับที่จะได้เลเวลเท่ากันนะ มันก็จะเป็น อี พี แชร์ที่เออมันก็ค่อนข้างดีนะครับ เอาละครับหลังจากที่เรามาทำการมาเมืองนี้ได้นะครับให้เราเดินทางไปทาง ซ้ายมือของเมืองนะครับแล้วคุยกับเอออ่ะชายคนนี้ครับ เขาจะให้ เอส เอ็ม ศูนย์ห้า มานะครับ ที่ท่าลาวาเซิร์ฟ ใช้สำหรับธาตุไฟโดยเฉพาะนะครับลิซดอน หรือว่าชาลิซานะครับไฟ <laughs> อันนี้ขึ้นนะเตรียมสิบเจ็ด เตรียมสิบเอ็ด ซันนี่เดย์ <laughs> ซันนี่เดย์
มาแล้วอะเซิร์ฟนะครับปึ๊บ อีกท่าหนึ่งเหรอท่านผู้ชมใช้ผมทำท่าอะไรหรือเปล่าครับ
มันจะมีท่านี้จะต้องให้เราทำนะครับ
ไม่ใช่ท่าซันนี่เดย์ครับมันเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับ ท่าอะไรวะลืมชื่อ
เอ่อ ท่า
ลืม เออกูจำไม่ได้ละเออช่างมันก็ดีเหมือนกันไม่สปอย อ่าครับเมื่อนี้ครับจะมีท่า เอช เอ็ม ทั้งหมดสอง เอช เอ็ม นะครับ ท่านผู้ชมอยากรู้ใช่ไหมว่ามันอยู่ตรงไหนตรงนี้ครับ บ้านหลังนี้ ผู้ชายต่อยมวยครับ เอช เอ็ม สี่ครับสเตย์ครับ ไม่ได้ไม่ผมไม่ไม่ได้ก็คือสรุปว่าไม่ต้องถามนะครับ ทำไม่ได้ครับ เหมือนผมเลยทำไม่ได้ ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ย ในถ้ำมันมันไม่มีสเตย์นะเว้ยเพื่อน
ก็มันไม่มีไงครับ แต่มันมีนอกถ้ำ
น่ากลัว มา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  เฮ้ยเฉียบหายมันเป็นธาตุไฟของมัน ฉันนี่ดีเลย เตรียมตัว มาเปรียบตัวกูแน่ใจนะ เตรียมตัว เตรียมตัว ห้า ตัว ไอ้ฉันนี่ดีเนี่ยขึ้น อะไรอะเมจิคอ ไม่ใช่เมจิคอลิเนี่ย ว่ากูคุณ กูเปิดสันเดย์ไม่ดีไหมวะ
โอ้ลาวาเซิร์ฟ
โอ้ย
ง่ายนะ
ลาวาเซิร์ฟนี่เป็นท่าไงวะ เฮ้ยมันไร้ท่า Flamethrower เลยอะ ไม่ร้อยด้วยกันอะท่าโกงชัดๆอะ โอ้ พี พีก็สองสิบห้า อย่างเยอะ ไฟนี่แหละ เดี๋ยวอะเซิร์ฟแทน ถ้าไฟเนี่ยอันเนี้ยที่ทำเนี่ยนะเหมาะกับ
คาแม็กมากๆเลย
แต่รอให้ผมได้ท่าไฟก่อนนะ ผมจะพาท่านผู้ชมไปจับฆ่ามัน กุชิกันนี้ครับ แล้วก็อิโตะคางินะ ซึ่งอิโตะคางินะครับ ถ้าเกิดใครเลือก starter ได้ครับไม่ต้องจับตัวที่เป็นตัวเดียวกับ starter ของคุณนะครับ พูดเสียเร็วเกิน อืมกูเก็บไปขึ้นมอนเตอร์นะโคตรเยอะเลย มอนมันโคตรเยอะเลย เอาน้ำมาเราจะมาค่อยๆเล่นนะเป็นไง อิสรอนเฮ้ย
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ผมอยากให้ผมแบบว่าไปขี่ไอดอนมั่งอะ แต่ว่าเอ้ยพอเป็นลิซดอนเนี่ยมันจะเป็นภาพพิเศษอะเออ ไม่ใช่ภาพอย่างเงี้ยผมชอบ ผมชอบลิซดอนแบบว่าผมแบบว่าผมโคตรชอบเลยที่แบบว่า กำลังขี่ลิซดอนอะชอบแบบว่าคนนี้แบบว่าชอบไปขี่ลิซดอนอย่างเช่น
อย่างเช่นอะไรล่ะอย่างเช่นอย่างเงี้ยเออขี่ลิฟต์ตอนกับ เค เอ็ม สามสิบห้า
ทาโก้ประจำหมู่บ้าน
ระหว่างนี้ท่านผู้ชมอย่าใช้ท่าคุยแท็กนะครับ ผมจะให้ท่านผู้ชมนะไปใช้ข้างนอกท่านี้ครับมันจะเป็นอะไรที่ ดีเที่ยว ทีทีนะ yes นะ เป็นอะไรวะใช้คืออะไรวะ เบิร์นฮิลมันถ้ากูติดเบิร์นนะกูทับไป มอนแมงมาเยอะชิบหายเลย
ถ้าเกิดผมได้จับเกเด็กนะรับรองอ่ะผมว่าแบบว่า easy อ่ะบางหมอนแม่งเยอะชิบหายเลย แต่พอแม่งไม่ต้องการนะแม่งเยอะชิบหายเก้าต่อเก้าอ่ะ พอต้องการนะ หายไปไหนหมดวะ เฮ้ยเดี๋ยวเรา แป๊บเดียวมันหกเก้าแล้วเหรอวะเฮ้ยผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไทม์บอลภาคนี้มีไทม์บอลด้วยเว้ย เฮ้ยอย่างนี้ก็จับเทพง่ายขึ้นดิ ผมบอกไว้ก่อนนะว่าภาคนี้จะให้จับเทพครับ มีกิรันติน่าเดียงก้าแล้วก็พาวเกียนะครับ ให้ท่านผู้ชมเดาว่าสามตัวเนี่ยใครจะเป็นคนได้ที่จะเป็นให้ผมจับนะครับ มันมันมัดเป็นเนื้อเรื่องไว้เลยครับว่าเราจะต้องจับตัวนี้ครับผมไม่บอกเลยว่าเราจะไปจับตัวไหน เดี๋ยวก็ บอก ผมไม่บอกหรอกว่าจะจับตัวไหนอ่ะ มันไม่ให้เลือกด้วยนะมันจะล็อกเอาไว้นะว่าเราจะจับตัวไหน บอกไว้ก่อนเลยครับ เป็นท่าที่แบบว่า
เออว่ะถ้าใช้ทีก็ใช้เละๆ เอาอันนี้มา เป็นโทเวอร์นะครับ เป็นโทเวอร์อุ้ยกูกดผิด
ไม่ใช่ครับ อุ้ยแล้วกดผิดแล้วไอเนี่ยไอท่าสายฟ้าตัวเนี้ยมันเท่ชิบหาย แต่ผมชอบปิกาจูมากกว่าอย่าเอาไรจูเลยอะ ผมไม่ผมไม่รู้สึกนะว่าทำไมเว้ยทำไมผมไม่ค่อยชอบ ไลจูเอ้ยเดี๋ยวไซดอนไซดอน จับก่อนจับก่อน ไม่ติดเลย
เออไม่ใช่ท่าไม่ตาย เซฟปึ๊บปาบอล ไม่ติดไม่ติดกูก็ไม่เอาอ่ะเออ
มา วีแท็กนะครับ คิดดูอะยังไม่ถึงห้ายิมเจ็ดสิบแล้วนะผู้ชม เออเจ็ดสิบแล้วอะ
แล้วแม่งมันไม่ถึงสิบเจ็ดอะ มอนมันเพิ่งสามสิบเจ็ดอะเออ
คิดดูอะถ้าเกิดคุณจะไปจบคลิปตัวเดียวนะ โปเกมอนของคุณเนี่ยจะเป็นอะไรที่โกงมากๆในช่วง ท้ายเกมนะ แต่ว่าช่วงแรกๆนี่ โคตรลำบากชิบหายเลย แต่พอช่วงหลังๆจะได้ลัคกี้เองมานะครับ
แม่งบอกตรงๆว่า ขนาดใช้ธาตุก็เอาอยู่อ่ะ เออ แต่ธาตุหินที่ผมดูมาเมื่อกี้ยังเอาอยู่ทีเดียวเกือบทีเดียวตายอ่ะ เออท่านผู้ชมดูเฮ้ยคาราคาระ คาราคาระ
จะมามาอยู่ในทีมตัวเหอะ เดี๋ยวได้ธาตุดินมาตบทับสายฟ้ามากเลย
ผมว่าผมจะตาย
เพราะ Sandstorm นี่แหละไม่ตายเพราะคาราคาระหรอก ถ้าเกิดที่จะต้องตายเพราะคนเสียตาย อยากจับไงได้มากเลยอะ โอเคตายจับแล้ว ผมไม่กล้าตีนะเพราะว่าโปเกมอนผมมัน ดูดิ
ไม่ใช่โกตัวเดียวมั้งที่แต่โคตรมัน
มันก็ไม่มีทางตีป่าวะหรือว่ามีวะ ผมไม่รู้ดิ สงสัยต้องเติมเลือดละ เลือดเหลืองละอย่าให้เลือดแดงนะไม่งั้นตายแน่น้อย เออ super potion super super นะครับก็คือของที่ผมจะใช้ครับของที่ได้นี่แหละ เติมเลือดก็เติมเลือดได้เว้ย
ก็ยังดีบอกว่าเติมเลือดไม่ได้นี่คือป่วยเลยนะ คือต้องใช้รีไว้เรื่อยๆอ่ะถึงจะตายอ่ะ
เว้ย แต่คาราคารามันไม่สัมพันธ์กับคาดใครเลยไง อืม เนี่ยมันจะไปซ้ำกับบังกีฬาแบบเออ
ซึ่งคาราคาระอาจจะเอาออกตอนถ่ายเกมแต่อาจจะเอาเข้ามาตอน ตอนลีกนะครับเออ
อาจเข้ามาตอนที่ เดี๋ยวผมเก็บวิวให้นะเก็บกับมันป่านี่แหละ เดี๋ยวเอาให้มันได้เยอะๆนะเดี๋ยวทีมันถึงลัคกี้เองนะ เดี๋ยวไอพีมันก็พุ่งเองอะ
ช่วงแรกผมได้อยู่ก็ต้องเก็บให้นะครับ
โอเคนะ แล้ว โอเคนะ ทำไมกูต้องพูดโอเคนะสองรอบอะ ช่างมันเถอะ มาต่อต่อต่อ เฮ้ย
part นี้ยาวไปละ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยจบก่อนตี ตียิมแล้วกัน ต่อนะครับนี่คือท่าต้องใช้ท่าสเปซนะครับ อืม เหนื่อยชิบหายเลย แบบ part ที่ห้ายี่สิบสามนาทีนะ อืม
อ่าเหนื่อยมาก ไม่เป็นไรเพื่อท่านผู้ชมเราทำได้
<laughs>
เยี่ยมมาก ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ อ่าด็อกเตอร์นะครับก็จะมาศึกษาโบราณสถานนะครับ มั้งอ้าวไอสัตว์มึงเก็บค่าโบราณไปด้วยเลยดีกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะไอศึกษาโบราณสถานนั่นมันคนละคนละคนกันนะ ไอศึกษาชาติโบราณสถานมันด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เลบูดนะ <laughs> โปเกมอนโปเกโปเกมอนฟอสซิลนะครับด็อกเตอร์เลบูด โอ้ยยาวชิบหาย อ้าวชิบหายกระเป๋าเต็ม กระเป๋าเต็มใช่ไหม
ไปเปิดนะ เซิร์ฟเวอร์สโตน เป็นเฮมิกอืมทิ้งไปเลย โมสโต เลเซอร์เก็บไว้ ดี พี อัพไว้ก่อน แต่ผมจะต้องติดติดให้โปเกมอนละ ทอยสคาร์มันละ ทอยสคาร์หรือทอยสคาร์ โอเค ทอยสคาร์มั้ง ทอยสคาร์ ไม่รู้ที่ออกเสียงไงอ่ะผมอ่านแค่คำว่าทอยแล้วก็ไอ้คำหลังว่าคาร์อะ ภาษาไทยภาษาว่าไม่รู้ด็อกเตอร์ให้อะไรไหม ไม่ให้อันนี้ให้อะไรไหมไม่ให้ แซนซิตี้นะผมว่าไอ้เหี้ยแซนเยอะชิบหายเลย โอเคมา สำหรับ part นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะถ้าเกิดใครคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับ part นี้ผมขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย